สวัสดีครับ ผมกวีชูกิจเกษมครับ นักสร้างอิสรภาพทางการเงิน และฝันอยากเห็นคนไทยทุกคนมีอิสรภาพทางการเงินครับ วันนี้ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลทีมที่ผมเชียร์อยู่นะครับ ก็ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพ ประจำปี สองพันยี่สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถือว่าเป็นถ้วยที่สองในสี่ถ้วยที่เราลุ้นกันในปีนี้นะครับ หลังจากที่ถ้วยแรกเราได้มาแล้วนะครับ คือถ้วยคาราบาวครับถ้วย เอฟ เอ คัพก็เป็นถ้วยที่สอง แล้วก็ชนะทีมเชลซีเหมือนกัน แล้วก็ชนะจุดโทษเหมือนกันด้วยนะครับ เหลืออีกสองถ้วยให้เชียร์นะครับ ก็คือ English Premier League นะครับ ซึ่งถ้วยนั้นเนี่ยจริงๆตามทฤษฎีแล้วดูเหมือนจะยังลุ้นได้ แต่ในทางปฏิบัติคงยากครับ เหลืออีกสองนัด ตามเขาสามคะแนน ประตูได้เสียก็โอ้โห ห่างกันสิบประตูคงยากนะครับ ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอเรอัลมาดริดก็คงจะสนุกครับไม่ได้หวังอะไรเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ หวังว่าจะได้แชมป์โดยไม่ต้องไปลุ้นถึงจุดโทษก็พอนะ อ่ะสำหรับ แฟนทีมอื่นนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ ก็ติดตามหาความรู้เรื่องของการลงทุนต่อไปนะครับ ในช่อง Vee Investment Academy ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคุยในเรื่องของ Cryptocurrency Crisis นะครับ เป็นเรื่องที่ถ้าผมย้อนกลับไปดูในอดีต และเดี๋ยวท่านตามผมไปนะครับ ว่าในอดีตเนี่ยเรื่องราวนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว เพียงแต่ว่าไม่ใช่เรื่องเดิมไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเดิมมันเรื่องเดิม แต่ว่ามันเป็นเป็น story insight หรือว่ารายละเอียดข้างในเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แต่มันเหมือนเหล้าเก่าในขวดใหม่ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วเราควรจะต้องศึกษาแล้วก็เก็บเอาไว้เป็นประสบการณ์ในการลงทุนในอนาคต วันนี้ผมจะลองย้อนประวัติศาสตร์ดูว่าไอ้สิ่งที่มีลักษณะคล้ายๆกับ Crypto Crisis เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วกี่รอบนะครับ แล้วลักษณะหรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะจบลงอย่างไรเนี่ย เริ่มต้นผมว่าทุกคนคงรู้แล้วล่ะว่ามันเริ่มต้นไปแล้ว แต่ว่า Crisis ที่มีลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้เนี่ยมันจบลงอย่างไรและมันผ่านไปได้ไหมนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับ ลิเวอร์พูล นะครับ แฟนคลับทีมไหนก็กดได้เพื่อหาความรู้ในเรื่องของการลงทุนแทบจะทุกสินทรัพย์เสี่ยงที่ผมสามารถที่จะหาความรู้หรือมีความรู้มาแชร์กับท่านได้ อ่ะ คราวนี้เรามาคุยกันในเรื่องของอ่า คริปโตเคอเรนซีกัน ผมเคยพูดไปสัก สองสาม คลิปก่อนหน้านี้ละในช่อง Vee Investment Academy เนี่ย ก็พยายามจะบอกว่าการลงทุนแบบนี้ผมไม่ได้ปฏิเสธ แล้วผมก็ไม่ได้ต่อต้านการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีขอเพียงแค่คุณมีความรู้มากพอ แล้วผมก็ยังมองว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นเพียงการลงทุนทางเลือก ไม่ใช่การลงทุนทางหลัก แล้วมันก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์อีกเยอะ แล้วก็เงินที่คุณจะเอาไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันก็ควรจะเป็นเงินที่อยู่ในวงจำกัดนะครับด้วยความที่ผมบอกว่าเป็นสินทรัพย์ทางเลือกนะครับมันสินไม่ใช่สินทรัพย์ทางหลัก เพราะสินทรัพย์ทางหลักของผมเนี่ยสินทรัพย์ลงทุนทางหลักของผมจะเป็นสินทรัพย์ที่สามารถที่จะสร้างกระแสเงินสดให้ได้ เช่นมีดอกเบี้ย มีค่าเช่า มีเงินปันผลนะครับหรือมีรายได้อื่นๆเข้ามาในการลงทุนนั้นๆ ผมก็จะเรียกว่าเป็นสินทรัพย์ลงทุน แต่ถ้าเป็นสินทรัพย์ทางเลือกเนี่ยส่วนใหญ่เราไปซื้อสินทรัพย์นั้นแล้วก็ไม่มีกระแสเงินสดกลับเข้ามามีมีแต่ว่าเราต้องซื้อถูกแล้วก็ขายแพงนะครับถ้าเป็น short ก็คือขายแพง <laughs> แล้วมาซื้อถูกนะครับเพื่อให้ได้กำไรเท่านั้นเช่นทองคำนะครับหรือแม้กระทั่งเงินหรือแม้กระทั่งเงินคือ silver นะครับหรือว่าจะเป็นน้ำมันนะครับซึ่งก็ไม่มีกระแสเงินสดเข้ามาในในแง่ของรายรับที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง หรือแม้กระทั่งนาฬิกา ไวน์ที่มีคนสะสมสะสมกันพระเครื่องทั้งทั้งหลายแหล่พวกนี้เนี่ยคือสินทรัพย์ทางเลือกในการลงทุนเพราะไม่ได้สร้างกระแสเงินสด แล้วก็บอกสุดท้ายว่าเอ๊ะถ้าเราจะลงทุนในคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินไหนก็ตาม จะได้รับความนิยม สกุลเงินใหญ่ หรือว่าไม่ได้รับความนิยม หรือเป็นสกุลเงินเล็ก ก็ให้รู้ไว้ว่าถ้ามันเป็นศูนย์ มันก็จะไม่กระเทือนพอร์ตหลักของเรา ผมยังเคยพูดประโยคนี้เลยนะครับว่าคุณมั่นใจว่าถ้ามันเป็นศูนย์แล้วไม่มีผลกระทบกับคุณคุณก็จะผ่านไปได้เช่นเดียวกันในอนาคต ถ้ามันจะมีสินทรัพย์อะไรที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี หรือสิ่งอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นแล้วมีแล้วเรายังไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงเพียงแต่ทุกคนมองว่าโอ้โหมันจะสดใสมากสดใสมากสดใสมากแล้วมีคนเข้าไปลุยเข้าไปซื้อกันเยอะๆโดยที่แม้กระทั่งเองเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงคนที่คุยกันอยู่ในตลาดเองก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนี่ยก็ให้รู้ไว้ว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยง พร้อมที่จะให้เป็นศูนย์ได้โดยไม่กระเทือนพอร์ตของเรา ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ผมเชื่อว่าทุกคนก็จะอยู่รอดปลอดภัยในเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงเสี่ยงมากๆนะครับ ส่วนการลงทุนที่เปิดมานานร้อยสองร้อยปี มันก็มีการพิสูจน์แล้ว แต่ขนาดพิสูจน์แล้วมันก็ยังมีความเสี่ยงในตัวของมันเองนะครับ เช่นหุ้นใหม่ มันก็มีความเสี่ยงในตัวของมันเอง เช่นเดียวกันการลงทุนในหุ้นใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆก็ต้องระมัดระวัง นั่นคือที่มาว่าทำไม นักลงทุนอย่างเรดาริโอเนี่ยเขาเน้นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงเป็นร้อยๆสินทรัพย์เลย เวลาเจอสินทรัพย์หนึ่งเสีย หรือเพลี่ยงพล้ำไป เวลาเขาไปใส่ความเสี่ยงในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง เขาจะได้ไม่เจ็บ หรือว่าไม่ได้กระเทือนพอร์ตเขา หรือแม้กระทั่งวอร์เรน บัฟเฟตต์เวลาเขาลงทุนในหุ้น เขาก็จะลงทุนในหุ้นที่เป็นที่รู้จักเป็นลงทุนในหุ้นยั่งยืน แล้วก็รอในราคาถูกซึ่งหุ้นของเขาเนี่ยก็เป็นที่รู้จักแล้วก็เปิดธุรกิจมานานมากนะครับ มันก็เลยทำให้ความเสี่ยงในการลงทุนของนักลงทุนผู้ยิ่งใหญ่หลาย ๆ คนเนี่ย จำกัดความเสี่ยงไม่ใช่ไม่เสี่ยงนะครับ แต่จำกัดความเสี่ยง คราวนี้เรามาดูกันว่าทำไมผมถึงบอกว่า Crypto Crisis เนี่ยเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ หรือเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต ซึ่งมันก็เข้ามาแล้ว และสุดท้ายมันก็ผ่านไปนะครับ คราวนี้ผมอยากจะแชร์นิดนึงว่า เทคโนโลยีใหม่ๆในอดีตเนี่ย ที่เคยสร้างวิกฤตเศรษฐกิจ แล้วก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยเจ็บปวดเนี่ยมันมันก็มีหลายเรื่องหลายราวนะครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าในระดับเป็นร้อยสองร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเจอเรื่องราวที่ถ้าคุณย้อนกลับไปในอดีตคุณก็ไม่เคยคิดเลยว่าอ๋อไอ้เทคโนโลยีนี้คือจริงๆเด็กๆรุ่นใหม่ๆแทบจะจบที่น่าจะ dot เพียงแค่ dot com มารู้จักเรื่อง dot com crisis แต่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่เคย รู้จัก crisis อะไรแบบแปลกๆ ซึ่งในสมัยก่อนไม่แปลก <laughs> นะครับ ถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขาเดินทางมาในอนาคตได้เมื่อร้อยกว่าปีเขาเดินทางมาในอนาคตได้เขาก็คงจะแปลกกับคริปโต <laughs> หรือว่า dot com crisis ของพวกเราเหมือนกันนะครับ เราย้อนกลับไปในอดีตแล้วก็แปลก เฮ้ยมันเคยเกิดเรื่องพวกนี้แล้วด้วยเหรอนะครับเอาเดี๋ยวผมไล่นะครับ อย่างเช่นโอ้ปี หนึ่งพัน ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ช่วงช่วงนั้นเนี่ย ปรากฏว่ามันเกิดคำว่า Railroad Crisis นะครับ ก็คือการสร้างรถไฟรางรถไฟนี่แหละครับ เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษ ตอนนั้นเนี่ยทางรัฐบาลทางการของประเทศอังกฤษเนี่ยโอ้ยุค หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะนานนานมากเลยนะครับ คริสตศักราชนะครับ ปีคศ รัฐบาลอังกฤษมีนโยบายในการที่จะสร้างรางรถไฟเนี่ยเพื่อที่จะ คมนาคมเนี่ยเป็นระยะทางประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล สมัยนั้นก็เยอะนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล เดี๋ยวนี้รอทุกวันนี้เป็นแสนแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล ปรากฏว่าโอ้โหพอประกาศออกไปปุ๊บเนี่ยก็มีบริษัทที่เกี่ยวข้อง คือคุณลองย้อนไปร้อยกว่าปีก่อนนะครับ คุณไม่ต้องไปจินตนาการว่ามันแม้กระทั่งวันนั้นวิทยุโทรทัศน์จะไม่มีนะครับ คุณลองย้อนกลับไปในอดีต แต่มันมีหุ้นแล้วนะครับ ทุกคนก็เข้ามาลงทุนในในในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทำการทำรางรถไฟไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเหล็กธุรกิจก่อสร้างธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับรถไฟเข้ามาเต็มไปหมดเลย แล้วก็ไปทำให้ทุกคนเนี่ยทุ่มเงินไปกับสิ่งที่มันยังไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้เลย แต่แต่แต่ลงทุนแรกๆแน่นอนลงทุนทำรางรถไฟเนี่ยมันเป็นการลงทุนขั้นสูง การลงทุนระดับสูงก็เลยทำให้ช่วงแรกเนี่ยขาดทุนแต่คนก็ไม่สนใจครับ ลงทุนต่อครับเพราะว่าเชื่อว่าในอนาคตรัฐบาลสนับสนุนขนาดนี้ สุดท้ายบริษัทที่รับจ้างทำพวกรางรถไฟอ่ะก็ไม่สามารถบริหารการเงินได้แล้วก็ล้มกันไปหนึ่ง สอง สามแล้วก็เป็น domino effect จริงๆไอ้รางรถไฟสมัยก่อนมันคือเทคโนโลยีนะครับมันคือเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำมากในสมัยนั้นนะครับคุณลองนึกถึงไปช่วง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ สมัยนั้นยังต้องเดินใช้ม้ากันอยู่ครับแล้วอย่างอันนี้มันเริ่มแบบมามันก็แบบโหมันเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่รถไฟนะเป็นถึงแม้จะเป็นรถไฟไอน้ำก็ตามเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็จบลงด้วยที่มีบริษัทหลายบริษัทล้มแต่ถามว่าวันนี้บริษัทที่ทำเกี่ยวกับรางรถไฟยังอยู่ไหมก็มีอยู่ครับ ก็จะเป็นบริษัทที่สามารถผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้แข็งแกร่งพอที่จะผ่านวิกฤตตรงนั้นได้และสุดท้ายเขาก็สามารถที่จะทำธุรกิจรางรถไฟต่อไปได้เหมือนเดิมนะครับอ่ะเราไล่กันต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับก็เป็น Automotive Crisis เป็น เป็น วิกฤตเกี่ยวกับ เทคโนโลยีใหม่ก็คือเทคโนโลยีรถยนต์สันดาปนะครับใช้เครื่องยนต์ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่า Automotive Crisis ตอนนั้นต้องลงทุนหนักขนาดไหน แล้วมีบริษัทยี่ห้อรถยนต์เยอะแค่ไหนนะต้องไปดูหนังเรื่อง Ford versus Ferrari สนุกมาก ดาราดังสองคนแสดงนำได้เก่งมาก แล้วมันเป็นเรื่องราวที่สะท้อนภาพของยุคสหรัฐอเมริกายุครุ่งเรืองของรถยนต์ที่แข่งกันแบบบ้าเลือด Ford ลงทุนมหาศาล จนคนงานประท้วงแล้วจนต้องปิดโรงงานกันแหละครับ เพื่อที่จะแข่งกับ Ferrari ในการแข่งขันอะไรประมาณนี้เพื่อสร้างชื่อเสียงในขณะที่การลงทุนยังไม่ได้แบบสร้างกำไรเท่าไหร่ อ่า Automotive Crisis ก็เป็นอีกหนึ่งเหมือนกันว่ารถยนต์สมัยก่อน หลังจากรถไฟเสร็จใช่ปะก็มาเป็นรถยนต์แล้วนะ ช่วงนั้นม้าตกงานอะ <laughs> แต่สุดท้ายม้าก็มีงานทำเห็นป่ะขนาดม้าโดน disrupt ยังสุดท้ายม้าก็ยังหางานทำได้ คนเราก็ต้องสู้นะครับ เจอ disrupt ยังไงเราก็ต้องสู้ เพราะฉะนั้นไอ้ automotive นี้มันก็ทำให้คนมาลงทุน จริง ๆ มันมี automotive crisis ในประเทศจีนช่วงนึงด้วยนะครับ ช่วงที่ประเทศจีนหลังจากเข้าองค์การการค้าโลกปี สองพัน นะครับคริสตศักราช สองพัน จีนก็เร่งลงทุนแล้วก็เปิดโรงโรงงานผลิตรถยนต์เนี่ยเข้าใจว่าตอนนั้นมีร้อยกว่าบริษัทนะครับร้อยกว่ายี่ห้อนะครับ ซึ่งวันนั้นตอนนี้ก็ล้มหายตายจากไปจนเหลืออยู่ไม่กี่ยี่ห้อละที่สามารถที่จะอยู่รอดได้ เช่นเดียวกัน Automotive ตอนนั้นก็มีหลายยี่ห้อมาก สุดท้ายก็เหลืออยู่เท่าที่เราเห็นวันนี้แหละครับ <laughs> นะครับโชคดีทั้ง Ford และก็ Ferrari ก็ยังอยู่แต่ก็มีหลายบริษัทที่สุดท้ายก็เปลี่ยนเจ้าของนะครับโดนเทคโอเวอร์กันไปในในช่วงเกิดวิกฤต เรื่องราวเหมือนกับรางรถไฟเลยครับ ไปลงทุนจนเกินตัว แล้วก็นักลงทุนก็เชื่อมั่นว่าเอ้ยมันต้องเป็นอนาคตก็เข้าไปซื้อจนราคาพุ่งกระฉูดเลย นั่นคือเรื่องที่ สอง เรื่องที่ สาม เป็น Radio Crisis ช่วงสงครามโลก ช่วงนั้นสัญญาณคลื่นวิทยุดังมาก เพราะว่าตอนนั้นสงครามโลกเนี่ยทุกคนก็ไม่สามารถสื่อสารทางใดได้ จะให้ส่งจดหมายก็ไม่ได้ ก็จะไปต้องส่งเป็นคลื่นวิทยุก็ถูกพัฒนาขึ้นมา จนมันสามารถที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราได้ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลังสงครามก็โอ้โหลงทุนกันมหาศาลนักลงทุนก็ดีใจกันแบบ อยากจะเข้าไปลงทุนเหมือนกับทุกๆเทคโนโลยีใหม่ๆแหละครับ คิดดูคลื่นวิทยุอะท่าน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะครับท่าน <laughs> ยังสามารถที่จะสร้างวิกฤตเศรษฐกิจได้เกิดเป็น Radio Crisis ได้ แล้วยุคปีหนึ่งนี่หายมาทีละยี่สิบปียี่สิบปียี่สิบปีเนาะนะฮะ ยุคปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ก็มีโทรทัศน์ครับโทรทัศน์นะครับซึ่งกว่าจะเข้าประเทศไทยได้นู่นก็อีกประมาณก็คือ สิบยี่สิบ ปีครับกว่าจะเข้ามาประเทศไทย บริษัทที่ผลิตโทรทัศน์ก็จะเยอะมากมายมหาศาลสุดท้ายก็ล้มหายใจจากแล้วทุกคนก็ไปลงทุนในหุ้นโทรทัศน์โดยไม่สนใจว่าจะมีกำไรหรือมีไม่หรือมีกำไร นี่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นี่กี่ปีอ่ะก็น่าจะประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ปีที่แล้วนะครับหลายท่านก็บอกส่งเฮ้ยเด็กรุ่นใหม่ก็บอก โทรทัศน์นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะโทรทัศน์เคยเป็น หุ้น high technology สมัยก่อนเหรอ เป็นครับ แปดสิบ ปีที่แล้วครับ บ้านทั้งซอยทั้งทั้งซอยครับมีโทรทัศน์เครื่องเดียว ผมยังจำเรื่องราวในอดีตของบ้านผมได้เลย ทั้งซอยมีโทรทัศน์อยู่เครื่องเดียว เวลามีถ่ายทอดอะไรหรือว่ามีหนังอะไรปุ๊บเนี่ยต้องไปดูบ้านนั้นหลังเดียวนะครับ แล้วรุมกันทั้งหมู่บ้านนะลองคิดดูแล้วกัน อันนั้นเป็น television นะครับอ่า crisis แล้วต่อมาก็จะเป็น trans อันนี้อาจจะอาจจะเริ่มค่อนข้างที่จะชัดเจนมากขึ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์เขาเรียกว่า tronic crisis นะครับ มีเรื่องเล่าถึงขนาดว่าบริษัทคุกกี้บริษัทหนึ่งอ่ะเปลี่ยนชื่อเป็นคุกกี้ทรอนิกอ่ะ <laughs> ทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอิเล็กทรอนิกส์แล้วเข้าตลาดหุ้น หุ้นขึ้นเฉยเลย คนไม่รู้ว่าอ้าวบริษัทนี่บริษัทคุกกี้เหรอไม่ใช่บริษัทอิเล็กทรอนิกส์เหรอ คือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาเทคโนโลยีใหม่คือเซมิคอนดักเตอร์นะครับเอามาแทนลักษณะของการประมวลผลแทนหลอดสุญญากาศ สมัยก่อนพอมันเกิดกระบวนการการผลิตที่รูปแบบใหม่ ปรากฏว่า โอ้โห คนก็เข้ามาลงทุนเหมือนเดิมเลยครับ คนก็เข้ามาลงทุน คนลงทุนรู้ไม่รู้ก็ไม่รู้แต่ปั่นให้ราคาหุ้นมันปรับไอ้กลุ่มนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปสุดท้ายก็เกิด bubble แต่ถามว่ามันมีบริษัททรานซิสเตอร์บริษัทที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ไหมที่ผ่านมาจากยุคนั้นมีครับ มันก็ไม่ได้ล้มหายตายจากไปทั้งหมดก็จะเหลือบริษัทที่แข็งแกร่ง แล้วก็ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ก็จะเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับที่อ่ะทุกนี้ก็ต้องไปเรื่องไปไปเรียนรู้เรื่องของอะไรบิลเกตสตีฟจ็อบกันต่อไปนะครับ <laughs> ที่เขาเริ่มผลิตเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกหลังจากที่มันเป็นห้องใหญ่ๆที่ไม่สามารถจะเอามาเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลได้ ก็สามารถที่จะเอามาเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลได้ แล้วก็เครื่องก็เล็กลงเล็กลงคนก็เข้าไปลงทุนกันเต็มไปหมดในเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์บริษัทคอมพิวเตอร์เกิดขึ้นมากมาย เรื่องราวของตัวคอมพิวเตอร์ตรงนี้กับอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้มันเป็นการเรื่องกันซ้อนกันระหว่างบริษัทที่มีชื่ออยู่ในปัจจุบันนะครับ เช่นตัว ไอ บี เอ็ม นะครับที่ที่ที่เขาไปเกี่ยวข้องก็เห็นไหม ไอ บี เอ็ม ก็จะเป็นบริษัทที่ผ่านวิกฤตตรงนี้มาก่อนเหมือนกัน แล้วเขาก็ผ่านไปได้ นั่นคือที่มาว่า ไอ บี เอ็ม ทำไมไม่ได้โดนวิกฤต ดอท คอม เข้ามาเล่นงานนะครับ หลังจากนั้นปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เป็น Biotechnology Crisis ก็คือวิธีการผลิตอาหารใหม่ๆ ทุกคนก็เข้าไปในเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง Bio เกี่ยวข้องกับการผลิตอาหาร เกี่ยวข้องกับการผลิตเหล้าผลิตเบียร์ เข้าไปลงทุนในนวัตกรรมใหม่ๆ อันนี้เป็นวิกฤตเล็กๆครับ มันไม่ถึงขนาดเป็นวิกฤตเศรษฐกิจก็ขอผ่านไปนะครับ ส่วนวิกฤตต่อมาที่ที่วิกฤตทั้งหมดตรงนี้ส่วนใหญ่มันทำให้เกิดเป็นวิกฤตเศรษฐกิจจริงๆนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมันเกิดพอเราไปลงทุนอะไรเยอะๆ แล้วมันเกิด bubble แตกปุ๊บเนี่ยมันก็กระเทือนไปถึงการบริโภคของภาคประชาชนด้วย เพราะว่ามันสูญเสียไปกับการลงทุนค่อนข้างมากนะครับอ่าแล้วก็วิกฤตที่เด็กๆรุ่นใหม่ๆ ก็น่าจะพอเห็นและพอนึกได้แล้วหลักก็คือ ดอท คอม crisis นะครับ ดอท คอม crisis นี่ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีสังเกตไหมครับผมจะไม่พูดเรื่อง subprime crisis นะ เพราะ subprime crisis ไม่ใช่เป็น crisis ของเทคโนโลยี ผมไม่ได้พูด Great Depression ในช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะ Great Depression เกิดขึ้นจากภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้น เกิดขึ้นจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่สูงขึ้น ดอกเบี้ยขึ้น และคนตกงานสูงมาก ก็เลยทำให้เกิดวิกฤต เศรษฐกิจไม่ได้เกิดขึ้นจาก crisis ในเรื่องของเทคโนโลยี ผมหยิบมาเฉพาะ วิกฤตที่เกิดขึ้นกับเทคโนโลยีเพื่อมาเปรียบเทียบกับคริปโตเคอเรนซีปัจจุบันนะครับ .com crisis ทุกคนก็รู้นะครับ Google Amazon ก็ยังอยู่นะเห็นปะแต่มันก็จะมีหลายบริษัทที่ทำทำธุรกิจ .com เนี่ยเข้ามาล้มหายตายจากไปประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลืออยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่รอดมาได้ในทุกวันนี้ ใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ World Wide Web สมัยก่อนในยุคปี สองพัน นะครับ เข้ามาหมดเลยครับ หุ้นขึ้นหมด รายได้มีไม่มีไม่รู้ cash flow ยังติดลบอยู่เลย ต้องเพิ่มทุนอยู่ตลอดเวลา แต่สุดท้ายหุ้นก็ยังขึ้นต่อไปเรื่อยๆ จนเกิด bubble แล้วก็แตก ปีนั้น NASDAQ ที่เกิดวิกฤต .com ปี สองพัน นะครับ NASDAQ ไม่เอาดาวโจนส์กับ เอส แอนด์ พี นะครับ เพราะว่าเขามีหลายธุรกิจไม่ได้รวม .com อย่างเดียว ปีนั้น NASDAQ ลง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ปี สองพัน ใกล้เคียงกับต้มยำกุ้งบ้านเรามากเลยครับ ต้มยำกุ้งของเราเกิด crisis เนี่ยตอนนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีอะไรเลยนะครับ มันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจทั่วไป ลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตลาดหุ้นไทย .com เนี่ยลงมา NASDAQ นะครับ ลงมา เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมวิกฤตพวกนี้มันใหญ่นะ แล้วมันกระเทือนเป็นวิกฤตเศรษฐกิจทั่วโลกได้เหมือนกัน แล้วปัจจุบันเนี่ยก็มี crypto currency อ่า crypto crisis ซึ่งอันนี้ยังไม่มีใครเรียกนะครับ ผมพูดขึ้นมาเอง crypto crisis ต้องบอกนิดนึงก่อนทุกทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีใหม่ๆ ทุกวิกฤตมันเจ็บ มันทำให้คนลงทุนขาดทุน มันทำให้บริษัท เกินครึ่งในธุรกิจเหล่านี้ที่เกิดขึ้นมาเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว ล้มละลายไป แต่มันก็มีธุรกิจที่ผ่านมาได้ แล้วก็แข็งแกร่งจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็มีนักลงทุนที่ผ่านมาได้ แล้วก็แข็งแกร่งจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมจะพูดก่อนที่จะพูด Crypto Crisis เนี่ยก็จะบอกว่ามันก็เป็นเรื่องเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นมาตั้งร้อยกว่าปีแล้ว เพียงแต่ว่าเทคโนโลยีมันถูกเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเชื่อผมสิ เดี๋ยวมีเทคโนโลยีใหม่เรื่องนี้มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม มีคนเคยเขียนหนังสือนะครับศาสตราจารย์โลกอฟนะครับซึ่งเคยมาพูดที่เมืองไทยแล้วผมก็ไปเจอนะครับท่านเขียนหนังสือว่า this time is different นะครับก็คือครั้งนี้จะแตกต่างจากครั้งที่แล้ว พูดแบบนี้เขาบอกว่าในหนังสือเขียนไว้ว่าเวลาเกิดวิกฤตอะไรใหม่ๆ เกิดเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ ทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยรอบนี้เทคโนโลยีนี้วิกฤตแบบนี้แบบเดิมอ่ะมันไม่เกิดขึ้นหรอก แต่สุดแล้วก็จะพูดคำว่า this time is different ครั้งนี้มันต้องแตกต่างแน่นอน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยท่านก็พิสูจน์มา สองร้อย ปีในหนังสือนะครับเกือบได้รางวัลโนเบลนะครับบทความนี้ ท่านก็พิสูจน์ว่า มันมันเกิดขึ้น ใหม่ทุกครั้งนะครับ แล้วที่มันไม่เกิดขึ้น แล้วที่มันเกิดก็เพราะว่าในยุคแต่ละยุคเนี่ยก็จะมีคนเด็กรุ่นใหม่แหละครับ ก็คือคนที่ไม่เคยผ่านวิกฤตมาเยอะๆเนี่ยเขาก็จะเป็นกลุ่มคนที่มาออกจะพยายามจะออกมาบอกว่าครั้งนี้ไม่เหมือนรุ่นก่อนๆหรอกครั้งนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันเจ๋งจริง มันสุดยอดจริงนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันมีเทคโนโลยีข้างหน้าต้องมีแน่ๆครับ เช่น Metaverse คุณจะไปทำอะไรในอนาคตได้หรือเปล่า ซึ่งมันก็อาจจะมีคนก็ไปลุมลงทุนในนั้นอีก แล้วมันก็เกิด bubble หรือจะมีเทคโนโลยีอะไรที่ใหม่กว่า ซึ่งจินตนาการไม่ถึงตอนปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ คนคงไม่นึกเนอะว่าจากรางรถไฟสุดท้ายมากลายเป็นวิกฤตคริปโตอะ <laughs> นะครับ คงไม่มีใครคิดธนาคารกลางทั่วโลกยุคนั้นก็คงไม่คิดถึงว่าธนาคารกลางทั่วโลกวันนี้ต้องมาเผชิญหน้ากับตัวคริปโต ซึ่ง แน่นอนครับปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่มีคนพูดถึงกันเยอะมาก เพราะว่าวันนี้ราคาอันนี้คือบิตคอยน์นะครับ ราคามันลงมาค่อนข้างเยอะก็คือลงมาเกินครึ่งจากที่ขึ้นไปทำจุดสูงสุดละ แต่ว่า บิตคอยน์ เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญกับ Ethereum นะครับเขาบอกว่าเป็นเหมือนเหรียญที่มีความแข็งแกร่งที่สุดละก็บอกตามตรงผมก็ไม่ได้มีความรู้นะครับแล้วถ้าถ้าจะมีผมไปเข้าไปลงทุนก็จะพยายามบอกเสมอบอกทุกท่านด้วยนะครับว่าอย่าลงทุนเกินตัวแล้วยอมว่าถ้ามันเป็นศูนย์ก็ไม่กระเทือนพอร์ตของคุณนะครับในการลงทุน ตรงนี้มันลงมาไม่เท่าไหร่หรอก บิตคอยน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าน้อยตลาดหุ้นก็เคยลงมาแล้วนะครับตลาด สินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆก็เคยลงมาแล้วล่ะแต่เผอิญเนี่ยมันมีหุ้นคริปโตตัวเล็กตัวน้อยนะครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วล่ะว่ามันเป็น Luna เป็น ยู เอส ที ที่เป็น stable coin อย่าง Luna เนี่ยลงมาถึงแบบ เก้าสิบแปดเขาบอกจะเป็นศูนย์เอานะครับซึ่งคำถามก็คือว่า จบหรือยังแล้วมันผ่านคือมันผ่านไปผ่านไปแน่มันคือเหล้าเก่าในขวดใหม่คริปโตมันอาจจะยังคงเป็นอนาคตนะครับ digital currency อาจจะยังคงเป็นเรื่องของอนาคตเพียงแต่ว่าอาจจะเป็น ซี บี ดี ซี ก็คือว่ามีธนาคารกลางเข้ามาควบคุมในการทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับ digital currency แล้วมันก็อาจจะบูมเป็นบล็อกเชนที่มีคนดูแลเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดลักษณะแบบนี้ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าวันนี้นะครับตัวที่หรือผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันผ่านไปแน่ๆแล้วมีคนอยู่รอดแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีในอนาคตแต่วันนี้ถามว่ามันจบหรือยัง <laughs> เป็นคำถามที่ดีมันจบหรือยังคือคือผมอยากจะให้เปรียบเทียบอย่างนี้อันนี้ขอเอา subprime มาเปรียบเทียบนะครับวิกฤต subprime ของสหรัฐอเมริกาในสมัยนั้นเนี่ย ปี สองพันแปดเนี่ยก่อนที่จะเกิดก่อนตอนที่แบบเขาปล่อยเลแมนล้มเนี่ยเขาก็ไม่รู้นะว่าผลกระทบจากการที่สถาบันการเงินเลแมนบราเดอร์ล้มเนี่ยมันจะก่อให้เกิดวิกฤต subprime ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ วันนี้ก็เช่นเดียวกันแล้วเพราะแล้วแล้วก็วันที่เกิดต้มวิกฤต subprime เนี่ยต้องบอกนิดนึงว่ามันมีเรื่องของ Credit Default Swap มันมีเรื่องของ Mortgage Backed Security ซึ่งถ้าใครสนใจก็ไปตามดูได้เป็นเครื่องมือทางการเงินใหม่เวลามีเกิดอะไรใหม่ๆขึ้นแล้วนักลงทุนไม่รู้เรื่องแล้วเขาไปลงทุนเนี่ยเจ็บมันสร้างวิกฤตได้ทุกทีเลยด้านการเงินนะครับไอ้เครื่องมือ Credit Default Swap Mortgage Backed Security เนี่ยมันเหมือนเป็นเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยงว่าไม่เบี้ยวแน่นอนแต่สุดท้ายเบี้ยวทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่มีใครสนใจด้วยเบี้ยวแล้วก็เบี้ยวเลยไม่มีใครมานั่งจ่ายการันตีให้ต่างหากพูดง่ายคือเบี้ยวทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้นะครับเบี้ยวกันหมดนะฮะเจ้าลูกหนี้ไม่น่าเบี้ยวนะครับแต่เจ้าหนี้อ่ะเบี้ยวเบี้ยวทุกคนนะครับแล้วแต่เผอิญเนี่ยคนที่เป็นลูกหนี้ก็เป็นเจ้าหนี้ในตัวด้วยไงคือมันเป็นทั้งสอง ตอนนั้นน่ะทั้งคนคนเดียวกันไปได้ทั้งลูกหนี้แล้วก็เป็นเจ้าหนี้แล้วก็ซื้อกันไปซื้อกันมาได้ลองนึกถึงภาพสิครับปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย เขาไม่รู้จริงๆว่าใครเป็นเจ้าหนี้ใครใครเป็นลูกหนี้ใครแล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่ซื้อเครื่องมือพวกนี้เพราะมันไม่มีการรายงานเป็นตัวเลขที่แท้จริงก็ไม่รู้ว่ามีใครลงทุนหรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์เสี่ยงนี้มากน้อยแค่ไหนเช่นเดียวกันวันนี้ก็ไม่มีคนรู้นะครับว่าคนลงทุนบิตคอยน์ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมีใครบ้างแล้วแล้วเยอะแค่ไหนแล้วมีบริษัทที่เป็น real sector บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ทั่วโลกเนี่ยมีการไปลงทุนในในคริปโตเคอเรนซีมากน้อยแค่ไหนก็จะพอที่จะมีประกาศบ้างเช่นเทสลาไปลงทุนในบิตคอยอะไรประมาณหรือไม่ใช่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีในเอาส่วนทุนของไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเราก็ไม่รู้เอ๊ะผลกระทบมันจะ มันจะกว้างขนาดไหนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรอดูอยู่ในวันนี้ก็คือว่า ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจากประชาชนทั่วไปไม่ว่าจากบริษัทจดทะเบียนหรือแม้กระทั่งรัฐบาลของบางประเทศที่เข้าไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยการปรับตัวลดลงของราคาคริปโตเคอเรนซีที่ไม่รู้จะหยุดหรือยังเนี่ยแล้วผลกระทบเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบลงปั๊บมีผลกระทบปุ๊บนะครับมันต้องใช้เวลานิดนึงอาจจะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งเดือนสามเดือนจากนี้ไปเราอาจจะเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการปรับตัวลดลงของราคาคริปโตเคอเรนซี มากขึ้นแต่ณวันนี้ต้องบอกนิดหนึ่งว่าความเสียหายหรือผลกระทบเนี่ยยังไม่เห็นชัดมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนักลงทุนนะครับไม่ว่าจะในสินทรัพย์คริปโตหรือว่าในสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆหรือแม้กระทั่งหุ้นเองวันนี้เราก็ยังเห็นผลกระทบไม่ไม่ไม่ชัดเจนนะครับในเรื่องของการปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงของราคาคริปโต แล้วมันจะไปกระเทือนกับตลาดหุ้นมากน้อยแค่ไหนไปกระเทือนกับสภาพคล่องในตลาดโลกมากน้อยแค่ไหนเราก็ยังไม่ทราบแต่ที่ทราบแน่ๆในอนาคตมันก็คงจะเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้สุดท้ายก็อาจจะมีเหรียญบางเหรียญที่สามารถแข็งแกร่งและยืนหยัดและผ่านไปได้แต่ก่อนจะผ่านไปมันก็คงจะเจ็บน่าดูอยู่เหมือนกันนะครับก็ถือซะว่า ตรงนี้เป็นบทเรียนให้กับพวกเราแต่ก็เชื่อเถอะว่าในอีกสักสามสิบปีข้างหน้าคนรุ่นใหม่มาก็จะไม่มีบทเรียนเหล่านี้หรอกเพราะเขาจะลืมพวกเรายังไม่รู้เลยใช่ไหมครับเมื่อก่อนมีทรานซิสเตอร์มีอิเล็กทรอนิกส์มี automotive มี railroad crisis ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ไม่ควรจะเป็น crisis มันก็ยังอุตส่าห์เป็น crisis ได้ในสมัยก่อนถือว่าเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆนะครับในอนาคตก็คงจะมีอีกนะครับก็มันมันอาจจะใช้คำว่า this time is different ไม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากกับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ ข้อดีของการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อจะเอามาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันรวมถึงการลงทุนในอนาคตด้วยนะครับถ้าชอบรายการแบบนี้ชอบ ข้อคิดแนวคิดดีๆเกี่ยวกับการลงทุนแบบนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับบริษัทหลักทรัพย์พายพาย Security ทั้งช่อง YouTube และก็ช่อง Facebook ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับลงทุนอย่างมีความรู้และมีอิสรภาพทางการเงินกันทุกท่านครับสวัสดีครับ